สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่รามอินทรากม.7 ครับวันนี้เรามาดูรถใหม่ๆเพิ่งเข้ากันเลยครับเป็น D-Max ครับเป็นแคปนะใครที่หาอยู่นะครับมาได้เลยตัวนี้ทั้งสวยทั้งบางเลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นปี 2017 นะครับเดี๋ยวราคาเราจะบอกท้ายๆคลิปนะครับว่าราคาเท่าไหร่แล้วมีของแถมอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเบื้องต้นเรามาดูความสวยของรถก่อนนะครับว่าเป็นลักษณะยังไงนะครับครับเจ้า ISUZU All New ตัวนี้นะครับเป็นปี 2017 นะครับเป็นเครื่อง 1.9 นะครับเดี๋ยวเรามาดูความสวยความเดิมของรถนะครับว่าเป็นลักษณะยังไงนะครับที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับวิ่งไม่ถึงแสนครับรถวิ่งหลักหมื่นแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้รถเพิ่งเข้าเลยนะครับดูสภาพความเรียบร้อยของเขานะครับ หัวนงหัวน็อตเดิมนะครับไม่เคยขยับไม่เคยแกะนะครับแผ่นเพจเรายังมีรอยมาร์ก เดิมๆจากโรงงานผู้ผลิตนะฮะสภาพเครื่องยนต์ เรียบร้อยสวยนะครับ เลยทีเดียวนะฮะ สติกเกอร์ที่ฝากระโปรงก็คงยังไม่มีรอยแกะคงความเดิมอยู่นะครับลำดับต่อมานะครับเรามาดูห้องผู้โดยสารนะครับว่าจะมีความสะอาดขนาดไหนนะฮะอันนี้คือสภาพเดิมๆนะครับยังไม่ล้างความสะอาดแต่อย่างใดนะฮะ เป็นตัวนี้นะครับเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ central lock นะฮะพวงมาลัย power นะครับรถวิ่งน้อยมากนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูเลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่นะครับแจสำรองก็ยังคงอยู่ครบนะฮะ เดี๋ยวเราโฟกมาดูที่เลขไมล์กันนะครับว่าเลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่นี่นะครับวิ่งมาเพียง 87,300 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ นี่นะครับ ห้องโดยสารกว้างนั่งสบายนะครับ เดี๋ยวโปรโมชั่นไม่แน่นะครับท่านใดสนใจนะครับผมอาจจะให้แถมเบาะหนังไปเลยนะครับที่สำคัญนะครับเรื่องราคาตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 499,000 บาท 499,000 บาทแค่นั้นเองนะครับราคานี้นะครับผมบอกว่าเลยผมแถมแม็ก1ชุดนะครับลูกค้าเลือกลายมาได้เลยครับแม็กใหม่1ชุดพร้อมยางนะครับ4เส้นแถมให้ไปเลยในราคานี้นะครับดีไม่ดีโปรโมชั่นเราแถมเบาะหนังให้ไปพร้อมด้วยเลยแล้วกันนะครับราคานี้พิเศษนะครับท่านใดที่สนใจนะครับจะเดินทางเข้ามาดูรถด้วยตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นสะดวกที่รามอินทรากม.7 นะครับที่ YPP Auto หรือท่านใดใกล้ที่ลำลูกกาคลอง7นะครับเป็นพอเพียงออโต้นะครับก็เรียนเชิญได้เลยนะครับท้ายนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับเจอกันคลิปต่อไปวันนี้ผมเมาส์ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ